ลุ้นเป็นพรีเวดดิ้งจ๊ะและแจ็คหรือไม่จ๊ะมีข่าวดีสะเทือนวงการค่ะชาวเน็ตแห่ยินดีสาวจ๊ะอาร์สยามถ่ายภาพพรีเวดดิ้งหรือไม่งานเพลงก็กระแสพุ่งความรักก็รุ่งไม่แพ้กันละค่ะสำหรับสาวจ๊ะอาร์สยามเพิ่งจะปล่อยเพลง สิบสอง ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันโอ้โหเรียกได้ว่าติดหูกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยละค่ะวันนี้นี่ยอดพุ่งไปที่สองล้านกว่าวิวแล้วล่ะค่ะส่วนในเรื่องของความรักกับแฟนหนุ่มอย่างแจ็คธนพลบอกได้เลยนะคะว่าเธอเนี่ยไม่มีวันแผ่วจริงๆล่าสุดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์สาวจ๊ะโพสต์ภาพคู่กับแจ็คธนพลหวานใจโดยตัวเองเนี่ยสวมชุดเป็นราตรียาวสีขาวคล้ายชุดแต่งงานส่วนหนุ่มแจ็คเองก็หล่อจัดในสูททักซิโดพร้อมกับเขียนแคปชั่นแบบหวานๆปนหาเอาไว้ว่าหมอบอกว่าตับอยู่ข้างไตแต่หัวใจเราเนี่ยอยู่ข้างกันพร้อมกับแซวตัวเองว่าหิวล่ะค่ะงานนี้ทำเอาแฟนๆหลายคนตกใจนึกว่าทั้งคู่กำลังข่าวดีจะมีในเร็ววันบางก็เข้าใจว่าเป็นการถ่ายพรีเวดดิ้งหรือเปล่าก่อนจะพากันเชียร์ให้ทั้งคู่แต่งกันในไวสักทีเถอะค่ะออร่ามาเต็มขนาดนี้แล้วงานนี้ก็ต้องรีบแต่งตามที่แฟนคลับเชียร์แล้วนะจ๊ะสำหรับหนุ่มแจ็คและสาวจ๊ะเอาเป็นว่างานนี้จะเป็นยังไงคงต้องรอติดตามแล้วล่ะค่ะ